ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อครับเกษตรบ้านสวนอินดี้ เกษตรบ้านสวนอินดี้สิพาพี่น้องมา หาความรู้ดีๆจากโคกหนองนาเพิ่นเนาะไปเบิ่งโคกหนองนาเพิ่นเฮาไป ถามเจ้าของเพิ่นเลยจาก คุณ พ่อนิคมครับ เฮาไปเอาความรู้กับคุณพ่อนิคมเลยเพิ่นเป็นไปจังใดมาจังใด เพิ่นจังใดมาเฮ็ดโคกหนองนาเนาะครับ เดี๋ยวเราตามหาคุณพ่อนิคมเพิ่น เจอเจ้าของเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ คุณพ่อนิคม ก็ที่ สอบถามคุณพ่อนิคมว่าเป็นไปจังใดจังใดมาเฮ็ดโคกหนองนาโคกหนองนาพื้นที่หม้องนี้ อยู่ บ้านใดตำบลใดครับ
โคกหนองนาหม่องนี้อยู่ บ้านดงสิงห์ หมู่สิบห้า ตำบลดงสิงห์ครับจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับ
ครับแล้วคุณพ่อนิคมก่อนสิมา เฮ็ดโคกหนองนานี่เมื่อก่อน คุณพ่อนิคม ไปทำมาอาชีพอันใดอยู่ครับ
ไปเป็น พนักงานอยู่ โรงงานครับไปอยู่แถวบางปะกงพุ่นล่ะครับ
อยู่บางปะกงทำงานโรงงานแม่นบ่ครับ
ครับผม
เอาคิดจังไดลงไอ้ทำงานอยู่ดีๆเงินเดือนเท่าใดครับทำงานอยู่
เงินเดือนสองหมื่นกว่าครับ
เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น กว่า
ครับผม
โอ้แล้วเอาเดือนละ สองหมื่น กว่าแล้วคุณพ่อ คิดจังไดคุณพ่อจังอยากออกมาเฮ็ดโคกหนองนา
ผมคิดว่า มันเฒ่าไปเรื่อยไหมครับ
อ่า
เฒ่าไปเรื่อยแล้วผมก็เลยมักแบบว่า อยากมีอยู่มีกินไหมครับ
ครับ
ผมเลยมาเฮ็ดโคกหนองนา มีปูมีปลา อยากเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไปคือเพิ่นนี่ไหมครับ
คือ ครับก็คือว่า เฮาอยาก เฮ็ดให้มันมีอาหารแม่นบ่
ครับผม
เราบ่คิดเสียดายติกับ เงินเดือนเดือนละ สองหมื่น กว่านี่
คันคิดเสียดายเงินเดือนอยู่ก็มันก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้ครับ
แม่นบ่
คือว่ากันคิดเสียดายอยู่มันมันสิมาเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันครับคัน คันเฮาอายุหกสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วมัน มันสิบ่ทันกินไหมครับ ผมก็เลยตัดสินใจหนีขึ้นมาก่อนมาเฮ็ดโคกหนองนา
ครับ
อยาก อยากเป็น เจ้านายตัวเองแหละครับคันแม่นเว้าง่าย
ก็คือว่าเฮาก็บ่อยากไอ้ อยู่เป็นลูกจ้างเพิ่นตลอดไปแม่นบ่
ๆ ครับผม
เราคุณพ่อมาเฮ็ด โคกหนองนานี่ ได้ลงทุน เจ้าของหรือว่าได้มาได้จังไดครับ
อันนี้ของ ของพ่อช่อครับมาขุดให้ผมแล้วผมก็ ลงทุนเจ้าของนิดหน่อยครับ สองสองหมื่นกว่าบาท
อืม
เพราะว่าเขาต้องมาตับปรับพื้นแปลงพื้นที่ไม่อีกครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้มันก็มันบ่ทันถูกใจเฮานะ
แล้วเราก็เลยลงมาเพิ่มเติมแม่นบ่
ก็เลย เพิ่มเติมเอาดินเอานั่นมาใส่อีกให้มัน ให้มันดูดีไหมครับเพราะมีหม่องปลูกต้นหมอกต้นไม้ได้
ครับ แล้ว โคกหนองนาของคุณพ่อนี่ เฮ็ดมาได้โดนปานใดแล้วครับ
ได้ปี ปีครับ เดือนหนึ่งครับ
หนึ่งปี
หนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน เราเฮ็ด มาได้หนึ่งปีหนึ่งเดือนนี่ตอนนี้นี่ เห็นผล อันใดแน่ที่ว่าเป็นรูปธรรมแล้วครับคุณพ่อ
คือว่า ปลาได้กินอยู่แล้วครับปลาเพราะว่านาแล้งนาแล้งมาผมก็ มาทอดแหเอาขึ้นไปขายให้เท่าไทบ้านได้ได้แล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้มีรายได้แล้วแม่นบ่ครับ
มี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 อยู่น้ำปลาแหละครับ
อ๋อ
แล้วก็ อีก อย่างหนึ่งอีกก็อีกอยู่ประมาณจักปีเฮ้ออีกหกเจ็ดเดือนก็สิบักผลหมากรากไม้ที่ว่าผมปลูกไว้นี่ครับมันสิ มันสิเกิดผลประโยชน์ให้ผมอีกเทื่อนึงครับ
ก็น่าน่าจะเป็นพวกแบบฝรั่งเนาะพวกที่มันมันมันจะเห็น
ครับผมครับผม ผมเน้นฝรั่ง
ตัวได้ไว
เล่นต้นกล้วยแน่ เออตะไคร้ไปแน่คันตะไคร้นี่มันคันเฮาสิตัดไปขายมันมีรายได้แหละครับ อืมตะไคร้คันเฮาตัดไปขายมีรายได้ซุมื้อแหละแต่ว่า คือว่าล่ะบ่ไอ้เมียก็บ่แม่นแม่ค้าเนาะครับ <laughs>
<laughs> เออคือว่าตอนแรกนี่เอาเอาไว้อยู่ไว้กินก่อนแม่นบ่คุณพ่อ
ครับผม
แต่ว่าปลานี่เราก็ได้ จับขึ้นไปขายอยู่บ้างแล้ว
ขายขายขายครับขายเป็นบางส่วนนะครับ
ก็ถือว่ามีรายได้เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับผมพอได้อยู่ได้กินครับ
อนาคตต่อไป คุณพ่อแม่มีวางแผนไว้ว่าจะเลี้ยง อิหยังต่อไปบ่ครับ
ผมคิดว่าผมจะเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงเป็ดไข่ไปจังซั่นแหละครับอนาคตต่อไป คือว่า ซุมนี้มันสิทำรายได้ให้เฮาซุมื้อไหมครับ
อืม
เป็ดไข่ ไก่ไข่นี่ครับ เพราะว่า
ก็
คันเฮาเลี้ยงอย่างอื่นมันก็ซ่าคือจั่งปลานี่ก็ได้กินอยู่แต่ว่าหั่น ห้าหกเดือนพุ่นเด้ครับมันจังสิใหญ่เนาะแม่นบ่คันเฮาเฮาเลี้ยงครับอืมคือว่า คันเฮาเลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่จังซี่มันสิได้มีรายได้ให้เขาให้ผมเข้ามาซุมื้อซุมื้อ
ครับ พื้นที่ของเราเฮ็ดอยู่นี่ หลายปานใดครับคุณพ่อ
ไร่สามงานครับ
หนึ่งไร่สามงาน ก็มีจักบ่อคุณพ่อทั้งหมด
มีสามบ่อครับ
สามบ่อ
สามบ่อเดี๋ยวนี้มันก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่บ่อึดกินบ่พื้นปลาครับบ่อึดบ่อึดกินแล้วช่วงนี้ครับ
ส่วนมากปลาที่คุณพ่อ ปล่อยลงนี่จะเป็นปลาอันใด
พวก ปลานิลผมก็ปล่อยดิปลาตะเพียนก็ปล่อยแต่ว่าผมสิเน้นปล่อยปลาสวายกับปลาดุกครับ
ครับ
คือว่าพวกนี้มันสิโตโตไวครับ
อ๋อปลาถ้าปลาสวายนี่เขาจะโตไวแม่นบ่
ครับผม
จับไปขายนี่ คุณพ่อไปขายตลาดหรือว่าขายน้ำ
ขายน้ำหมู่บ้านเฮานี่แหละครับ
ชาวบ้าน อ๋อขายน้ำหมู่บ้านเนาะ
ขายน้ำหมู่บ้านแต่เดี๋ยวซุมื้อนี่เขาเจ้าก็สั่งนี่มันหันเอาให้เพิ่นบ่ได้มันน้ำลึกแล้ว อืม
นี่แหละพี่น้อง
คือว่าผู้ใดก็ว่าเอาปลาดุกมาขายแหน่ผู้ใดก็ว่าปลาดุกมาขายแหน่คือว่า
เออ อ๋อครับ
คันเฮา หามันก็ได้อยู่ดอกครับเดี๋ยวนี้มันก็ทั้ง ยากหลานไปโรงเรียน รับหลานโรงเรียนแล้วมันก็เลยบ่มีเวลาให้เพิ่นปานใด
บ่บ่ค่อยมีเวลาสิจับไปให้เพิ่นมันบ่
ครับผม
เนาะก็นี่ดีก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเราก็บ่อึดอยู่อึดกิน แล้วจังต้นไม้นี่ คุณพ่อ ซื้อมาปลูกเองหรือว่าได้มาจากโครงการเพิ่นบ่
โครงการเพิ่นก็ให้มานิดหน่อยครับแต่ว่าโดยมากก็ซื้อมาปลูกเองอะครับ พวก ฝรั่งยังเสียก็ซื้อต้องซื้อมาปลูกเองครับ
ส่วนมากเป็นฝรั่งพันธุ์อันใดพ่อ
ฝรั่งไอ้กิมจูนี่แหละครับ กับใส่แดง อืมแต่ว่าหันบ่ทันเห็นผลผลิตปานใดหรอกครับช่วงนี้เพราะว่ามันยังบ่ทันเกิด
ครับ
บ่ทันเป็นหมากเป็นผลกำลังห่อไว้ก็มีอยู่
แล้ว
ต้นละสี่ห้าหน่วยอยู่ครับอืม
จากการที่เราทีมงานขึ้นมาเรามาเฮ็ดตัวนี้เรามีความสุขดีบ่คุณพ่อ
มีความสุขด้วยครับออกมา เช้าก็ออกมาแลงก็ออกมา เออคือว่าเขามานั่งเบิ่งผลงานเขาแล้วเขาเขามีความสุขเขาภูมิใจไหมครับ เพราะว่าเขาได้เฮ็ดช่วงนี้คือว่างานเจ้าของหักอยู่แล้วนะ งานเกษตร แล้ว เขาเฮ็ดแล้วเขามีความภาคภูมิใจมานั่งเบิ่ง เอาอาหารให้ปลาปลากินเงี้ยแล้วมันก็มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งครับชีวิตบั้นปลาย
แต่ว่าถึงว่ารายได้เราสิบ่คือเก่าแต่ว่าความสุขเรา จะ
เต็มเปี่ยมเลยครับความสุขผม
เต็มเปี่ยม
ให้ได้เลยเต็มเปี่ยมเลย
เรามีความสบายใจกว่าตอนเราเฮ็ดงานบ่ครับคุณพ่อ
สบายใจหลายครับ เพราะว่าตอนเราเฮ็ดงานก็ คือว่าเป็นลูกน้องเพิ่นเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่ว่า คันเฮาสิขึ้นมาอายุหกสิบ มันสิมันสิมาเริ่มต้นใหม่คือจังเด็กน้อยเกิดใหม่นี่มันบ่ทันไหมครับ
ก็
ต้องเฮาต้องมาเฮ็ดก่อนไหม
ถ้าเราสิมาตอนอายุหกสิบ มาจับจอบนี่ก็สิบ่ไหวเด้เนาะคุณพ่อเนาะ
บ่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 ไหวครับบ่ไหวครับ คือว่าเฮาต้องมาเฮ็ดก่อน ปีหนึ่งเดือนผมว่าผมได้ซ้ำนี่ผมก็ภูมิใจแล้วครับคือว่าได้มาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เออคันอีกสองสามปีขึ้นหลังไปนี่
ห้าสิบแล้วล่ะ
ผมอาจจะได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ดีคือว่าอีกห้าปีผมได้เต็มร้อยบาทนี่ มันยังสิมีความภูมิใจหลายครับช่วงนั้นครับ
นี่แหละครับพี่น้องขนาดของคุณพ่อเพิ่นปีนึงนะพี่น้องต้นไม้ของคุณพ่อเพิ่นก็เริ่มเจริญเติบโตแล้ว ถ้าครบ สองปีถึงสามปี ของคุณพ่อเพิ่นก็จะบ่มี หม่องเบิ่งหม่องนั่นเลยล่ะครับรู้สึกว่าต้นไม้ของพ่อคุณพ่อเพิ่นอัดลงเต็มที่ คุณพ่อต้นไม้พ่ออัดลงขนาดนี้นี่ ถ้ามันโตขึ้นมานี่พ่อว่าสิมีทางย่างบ่บ่
อันนี้ก็ ต้องเบิ่งกันครับกันบ่มีก็ต้องตัดแน่ล่ะ ต้อง
หรือว่าคุณพ่อว่าปลูกไว้ก่อนเนาะ
ปลูกไว้ก่อนครับเพราะว่าช่วงเขามีแห้งเขาปลูกไว้ก่อน ช่วง ขัดปลูกติดแล้วมันจังไดกันนั่นแหละครับ คือยังชะอมเนี่ยผมซื้อมา ต้นละสิบบาท มันจะได้อยู่ประมาณจักคาคืบเนี่ยครับ
ครับ
ก็จะตัดมาขายเดี๋ยวนี้มันก็ใหญ่ สูงกี่ท่วมหัวคนแล้วก็คือว่าโอเคอยู่นะครับผมว่านะครับ
ก็บ่อึดอยู่กินแล้วเนาะคุณพ่อเนาะ
พอได้กินครับเดี๋ยวนี้ครับบ่ได้ว่าเลี้ยนเข้าร้านค้าคือเก่า
ปลา ปลานี่ถ้า เขาจับขึ้นไปขายจังคุณพ่อเคยเอาขึ้นไปขายนี่ อยู่ประมาณได้มื้อละหลายปานใดครับ
มือเคยเอาขึ้นไปขายก็ได้อยู่ครับมือละสี่โลห้าโลครับ สี่โลห้าโลโลกันโลละหกสิบเจ็ดสิบบาทพุ่นนี่ครับบ่มันว่าหน่อย
มื้อละสี่ห้าโลนะครับเนาะก็โลนึงก็
เออปลาดุก
หกสิบเจ็ดสิบก็
ถ้าอยู่ตลาดเพิ่นก็
ปลา
หกสิบกว่าเจ็ดสิบอยู่แล้วบาทนี้เขาก็เอาไปขายอยู่ในบ้านก็บ่บ่บ่คู่กันล่ะครับเพื่อคันมัน
กันแม่นเราจับขึ้นไปเนาะ
คันจับขึ้นไปครับ
ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริม
บ่คู่กันเลยครับ นี่คือรายได้เสริมคันรายได้หลักก็สิพุ่นละคันมีทุนมีหยังผมก็สิลงเป็ดลงไก่ไปมันก็สิรายได้มีซุมือบาทนี่มีซุเช้าคันแม่นเว้า
นี่แหละพี่น้องคุณพ่อเพิ่นก็มีแผนข้างหน้าไปสิ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อีก ถ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เข้าไปเพิ่มรายได้ก็สิมีอีกแม่นบ่คุณพ่อ
ครับผม
ครับก็นี่แหละครับพี่น้องก็คุณพ่อเพิ่นเฮ็ดมาได้หนึ่งปีก็ถือว่า มีอยู่มีกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็อยาก ฝากไอ้ให้คุณพ่อ ฝากกับพี่กับน้องเฮาว่าท่านใดที่อยากจะเฮ็ดโคกหนองนาหรือว่าเป็นไรนาสวนผสม ก็อยากให้คุณพ่อนิคมนี่ ฝากกับพี่น้องเฮาว่า ควรจะเริ่มต้นจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ
ก็คือ ต้องตัดสินใจแหละครับคันเรามีโอกาสเนาะครับเนาะ คันเรามีโอกาสก็ต้องตัดสินใจเฮ็ดเฮ็ดไว้มันก็บ่เสียหายหลายครับคือว่า เฮ็ดไว้แล้วเราก็ได้อยู่ได้กิน
ครับ
ได้เบิ่งได้แยงมีความสุข อยากให้พ่อแม่พี่น้องมา ศึกษาเบิ่งอยู่ครับ เพราะว่าผมเฮ็ดแล้วผมมีความสุขแม่นลูกเมียบ่ออกมานำผมผมก็มีความสุขนะผมออกมา
คือ
อยู่บ่อป่าอยู่โคกหนองนาผมเนี่ยครับ
เพราะบรรยากาศมันดีเนาะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม ได้บรรยากาศดี อากาศก็บริสุทธิ์ครับ
ครับนี่ละ
บ่มีแนวสิเว้าอีกแล้วครับเมื่อ
นี่แหละครับพี่น้องก็ คุณพ่อเพิ่นได้มาเฮ็ดจุดนี้แล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นสบายใจ แบบมีความสุขเนาะ ก็ถ้าพี่น้องเฮาอยากมาเยี่ยมชม หรือว่ามาศึกษาดูงานกับคุณพ่อคุณพ่อก็ สิให้พี่น้องเพิ่นมาศึกษาดูงานมาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
ได้ครับได้ครับยินดีเลยครับ
อ๋อคุณพ่อเพิ่นก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเฮาทุกคนเนาะ
ครับ
ขอเบอร์คุณพ่อ ที่สามารถติดต่อได้นะครับเพื่อพี่น้องเฮาอยากมา ศึกษาดูงานหรือว่าชมผลงานของพ่อก็ขอเบอร์โทร ไว้พี่น้องเฮาติดต่อได้ครับผม
ครับศูนย์แปดศูนย์แปดครับ สามหนึ่งสามหนึ่งเก้าเก้าครับ
ครับ นี่เบอร์ของคุณพ่อนิคมเพิ่นพี่น้องท่านใดอยากจะมา เบิ่ง โคกหนองนาของเพิ่นหรือว่ามาศึกษาดูงานมาสอบถาม มาหาความรู้จากคุณพ่อนิคม ก็โทรมาหาคุณพ่อนิคมได้ เพิ่นก็สิให้ คำแนะนำได้ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลามันบ่คุณพ่อ
ครับผมครับผม
ครับนี่ละติดต่อคุณพ่อเพิ่นมาได้เลยครับพี่น้องผู้ใด อยากจะ เฮ็ดโคกหนองนาก็ลองสอบถามหาความรู้ดีๆมาหาความรู้จากคุณพ่อเพิ่น สำหรับมื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อนิคมที่ให้ความรู้ดีๆก็ขอขอบคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ เกษตรบ้านสวนอินดี้ กับพาพี่น้องมาเอาความรู้ดีๆจากคุณพ่อนิคม เดี๋ยว เมื่อรุ่น เกษตรบ้านสวนอินดี้สิพาพี่น้องไป เอาความรู้จากหม่องใดกะจังค่อยติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เกษตรบ้านสวนอินดี้ ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ